ห้าสาม อยู่ไหนนะ อ่า นี่ ห้าห้าสาม ห้าห้าสาม โอเค เขาให้ใส่รหัสก็ใส่ให้เขาหนึ่งสองสามสี่ จับคู่ อ่า ได้แล้วนะ ตัวนี้มีไฟโชว์ขึ้นมาแล้วนะ ก็คือ สามร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้เป็น วี ดี ซี Link รู้เนาะ ถ้าเกิดว่า อ่า ตรงนี้โชว์โวลต์แสดงว่าเครื่องโทรศัพท์กับอินเวอร์เตอร์รู้จักกันละ เห็นกันละ กด setting อ่า พอกด setting ปั๊บ ถ้าไฟสีเหลืองขึ้นมารอ แสดงว่าเสร็จค่าได้แล้ว on บรรทัดสีแดงขึ้นมา มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ single phase ที่ใช้ตามบ้านเรือนทั่วไป เนาะ เสร็จค่าถูก บรรทัดนี้ไม่ต้องสนใจเพราะเอาไว้ใช้กับมอเตอร์สามเฟส แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้เป็นปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรง เราเซตไว้ที่ หนึ่งจุดห้า แรง น้ำขาดเราไม่เซตอ้อในกรณีที่เราจะเซตน้ำขาดตั้งไว้สักประมาณ สอง แอมป์นะครับ ตรงนี้เป็นค่าโรงงานบวกลบขึ้นได้ ตรงนี้แล้วแต่จะตั้ง ตรงนี้ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ อยากจะได้ ห้าสิบห้า ก็ได้นะอ่ะลองกดให้ดู อันนี้ก็ ห้าสิบห้า เฮิร์ตซ์นะ แต่นี้เราต้องการใช้ที่ ห้าสิบ พอนะ อ่า แล้วก็มาที่ phase finding นะ เพราะว่าเราต่อสายมั่วเข้าไป เรายังไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนเนาะ อ่ะ กด phase finding ตอนนี้มอเตอร์ก็จะทำการเฟสหาสายเขาเนาะ อ่ะ เจอแล้วหนึ่งขด อ่ะ เจอแล้วอีกหนึ่งขด อ่ะ เจอแล้วสามขดพอดี พอเจอเสร็จแล้วทำไงครับ เลื่อนลงมาที่ save กดบวกหนึ่งครั้ง อ่า ถ้าลองตีเดี๋ยวยาวแสดงว่าบันทึกค่าเมื่อกี้แล้ว ไม่มั่นใจเอาอีกทีนึง อ่ะ เรียบร้อย กด off กด on เปิดสวิตช์ที่ตูดเครื่อง ปั๊บ เครื่องจะ run นะครับ ตอนนี้มอเตอร์ run run ถูกทางทุกครั้งนะครับ อ่า นี่ก็ลมออกละ โอ้โห ทุกครั้งมอเตอร์จะ run ถูกทางตลอดเนาะ เพราะว่าเรามีฟังก์ชันเฟสหาสายเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามอเตอร์เราต่อไม่ถูกแล้วสายมันช็อตกันอยู่เป็นไง อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะ ถ้าสายมันช็อตกันอยู่มันจะเป็นลักษณะการนี้ อันนี้เราจะช็อตสายให้ดู มอเตอร์ เนี่ยถ้ามันช็อตสาย นี่ มันก็จะขึ้นอาการนี้ครับ ในกรณีที่เราต่อสายช็อต หรือมอเตอร์ไหม้เนาะ มอเตอร์มันเก่ามันใช้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดช็อตไหม้ขึ้นมาเนี่ย อินเวอร์เตอร์มันก็จะร้องอย่างเงี้ย แล้วก็กระพริบบอกกระพริบบอกกระพริบบอก โอ้ยผมไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนปั๊มตัวใหม่ให้ผมหน่อยนะ มันก็จะเป็นอาการลักษณะอย่างนี้ จนกว่า มันก็จะร้องจนกว่าช่างจะมาเนาะ นายช่างมานายช่างมาถึงปั๊บก็ปิดไฟให้เขา ปิดไฟให้เขาเสร็จแล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนอะไรเช็คระบบให้เขาดูให้หน่อยว่าสายมันช็อตกันเองหรือว่ามีหนูเข้าไปกัดหรือว่ามอเตอร์มันช็อตจริงๆเนาะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนสายเปลี่ยนนั่นนู่นนี่เรียบร้อยแล้วก็ ทำการรีเซ็ตค่าใหม่เนาะแล้วก็เปิดใช้งานอีกทีหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เรา เราช็อตไปแล้ว เราจะ เปิดใช้งานอีกทีหนึ่งสมมุติว่าเปลี่ยนมอเตอร์แล้วอ่ะผมยกเบรกเกอร์ขึ้นไฟติดแล้วดูว่าเครื่องจะทำงานได้ไหมอันนี้ไม่ได้ตัดเนาะไม่ได้ตัดต่ออะไรเลย ก็กลับมาทำงานได้อีกนั่นแสดงว่าอินเวอร์เตอร์ Power Combo สามารถที่จะป้องกันการช็อตไหม้อันเกิดจากสาเหตุใดๆก็ช่างนะครับไม่ว่าจะเกิดจากอ่าเดี๋ยวผมช็อตใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเอาไว้ตรงกลางดีกว่าเนาะนี่ นี่ ก็คือทุกครั้งอ่ะที่มีการช็อตไม่ว่าจะเกิดจากนายช่าง พลาดเองทำสายช็อตหรือต่อตรงเนี้ยแล้วต่อไม่ถูกแล้วมันช็อตเกิดช็อตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับอินเวอร์เตอร์สามารถที่จะ protect ตัวเองได้นะครับหรือ ใช้งานนานๆไปแล้วมอเตอร์เกิดช็อตขึ้นมาสายอาจจะร้อนแล้วจะเปื่อยไปช็อตกันเองมีหนูไปแทะอะไรเงี้ยสายแตะอะไรเงี้ยครับ อินเวอร์เตอร์สามารถที่จะป้องกันการช็อต ได้นะครับอ่ะลองเปิดอีกทีนึงหลังจากช็อตไปแล้ว ดูนะครับ ขึ้นมาอีก ก็ run ได้อีกนะครับ ช็อตให้ดูอีกทีนึง โอ้แต่ขอแนะนำนะครับอย่าไปช็อตเล่นนะครับ <laughs> อันนี้เราเราให้ความมั่นใจว่าอินเวอร์เตอร์เรา protect ตัวเองได้นะครับก็ ระบบ เอ ซี เนี่ยมีอินเวอร์เตอร์หลากหลายยี่ห้อนะครับอยากจะใช้ยี่ห้อไหนก็ เข้าไปเลือกหรือซื้อหากันได้ในท้องตลาดนะครับก็มีเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อฝั่งตะวันตกยี่ห้อฝั่งเอเชียของเรานะครับแล้วก็ยี่ห้อหนึ่งที่อยากจะฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกคนเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจก็เป็นยี่ห้อของคนไทยเราเองนะครับ Power Combo ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์น้องใหม่ล่าสุดนะครับมี booster ในตัวใช้แผ่นน้อยนะครับตัวนี้ก็ สองแรงใช้แผ่นอยู่ประมาณ ห้าถึงหก แผ่นแปดแผ่นก็ดีนะครับผมรับได้ถึงสิบแผ่นนะครับก็ใช้อยู่ประมาณ สี่ถึงหก แผ่นถ้าอยากประหยัดนะครับสำหรับปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงสองแรงนี่ก็ก็ก็ match มากนะครับผมก็ เอาออกมาให้ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับได้ได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับผมอ่ะวันนี้ก็คลิปยาวพอสมควรนะครับกับสวัสดีมากๆนะครับผมสวัสดีครับ